เชื่อเหลือเกินครับว่าค่ำคืนวันศุกร์นี้จะเป็นวันที่ทุกคนจับตามองผมมากที่สุด เพราะว่าเมื่อวานผมได้สร้าง Talk of the Town ไว้ หลังจากผมประกาศลงไปใน YouTube ว่าผมจะทำทริปสานฝันเฉพาะ เอฟ ซี ช่องของเราในการไป Old Trafford เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วผมก็ดันไปแชร์ใน Facebook ส่วนตัวด้วย ที่มีผู้บริหารหลากหลายแบรนด์ เป็น friend กับผมอยู่ อ่ะบายขึ้นมา ผมประกาศว่า YouTube วันนี้แตกครับ พอดีไปบีบคอเพื่อน บริษัทเพื่อนให้พาคนดูไปอังกฤษ ในราคา หนึ่งแสน บาท นะครับ หลายคนเนี่ยพยายามติดต่อผมเข้ามากลางคืนนี่ชีวิตผมพังเลย เมื่อคืนนี้เนี่ยน้องทีมงานสบายมากนอนตีพุงกันเลยนะ เพราะผมเป็นคนนั่งตอบทุกข้อความด้วยตัวเองจนถึง ห้าทุ่มสี่สิบนาที มีคนเข้ามาเยอะมาก ประมาณ ห้าสิบสี่ คน ผมตอบจนผมเหนื่อยเลยอ่ะ ก็เลยอยากจะมาเคลียร์วันนี้ว่าเราทำจริงนะครับ หลายคนบอกเฮ้ยคุณป๊อปมันทำไม่ได้หรอกราคาเนี้ยมันขาดทุน ก็ขาดทุนไง ขาดทุน <laughs> ใครบอกกำไรขาดทุน แต่แค่อยากสานฝันผมอยากเห็น
เอาละครับ ตอนนี้ครับเรามา
หลายคนที่ผมเอาเฉพาะคนที่ไม่เคยไปโอลด์ทราฟฟอร์ดก่อนละกัน
ที่นี่นะครับ ณสนาม
อยากเห็น
ด้านหลัง ของสนามครับ
เขา
อันนี้จะเป็นฝั่ง East Stand East Stand ก็คือ
ฝันเป็น จริงอ่ะ ก็เลยบางทีมันมีส่วนต่างเช่นแบบแสนสองพันอ่ะผมออกสองพันนั้นให้
จริงๆเป็น stand หลังโกลนะครับ ของ
บางคน
คนละฝั่งกับ
อาจจะ แสน
Stretford End
หกพันอ่ะผมออกตรงนั้นให้แต่ว่า
Stretford End ก็คือ ฝั่งแท้ของ นะครับ
ย้ำนะครับ
อันนี้เป็น East Stand
อันนี้เนี่ยนะฮะ เราอยู่เฉพาะแมนเชสเตอร์นะครับ คือเราจะทำจริงๆนะครับยี่สิบเก้าเมษายนนี้ที่แมนยูเจอแอสตันวิลล่า
เดี๋ยว พาไปดูยามค่ำคืนของสนาม
คือผมมีความเชื่อมั่นว่า
ในฝั่งของ
หลายคนที่จะไปครั้งแรกเขาไม่สนหรอกว่าแมนยูเจอใคร
เซอร์อเล็กซ์
เขาไม่สนหรอกแมนยูลิเวอร์พูล ไม่สนหรอกว่าแมนยูเจอฟอเรสต์
ก็
เขาขอแค่ไปสนามโอลด์ทราฟฟอร์ดคุณเห็นด้วยกับผมไหม
ตีหนึ่ง บ้านเรานะครับ
ขอแค่ไปดูบอลที่สนามเนี่ยมันฟินแล้วแล้วนี่ผมจัดเต็มให้เลย
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็จะเตะ
แต่ผมย้ำนะ ผมไม่ไปลอนดอนนะ ไม่นั้นมันราคาไม่ได้เท่านี้
ไป
คือเราจะ
เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันสแตนนะครับ
landing แมนเชสเตอร์ แล้วเราจะ take off ที่แมนเชสเตอร์ เราจะอยู่เมืองเดียวนะครับ เพราะว่านี่คือทริปฟุตบอลช้อปปิ้งนิดหน่อย
ไปเดินต่อ แล้วก็มาทางนี่ครับ
ส่วนใครที่อยากจะอยู่ห้องเดี่ยว
ทางไปเล็กคาเฟ่
นะครับ อันนี้คือนอนห้องคู่นะ ผู้ชายนอนนอนห้องคู่กันแต่ว่ามีหลายท่านที่เป็นสุภาพสตรี
ไปก็จะเจอรูปปั้นของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน
บอกว่าดิฉันไปคนเดียว อยากนอนห้องเดี่ยว ได้ครับ แต่ที่คุณต้องจ่ายเองนะ ผมจ่ายให้ไม่ไหวนะ คุณต้องจ่ายเพิ่มอีก หมื่นห้าพัน นะ ถ้าอยากนอนโรงแรมเดี่ยวนะ เพราะว่ามันนอนสามคืน บางคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์ ติดต่อเข้ามา มีแบรนด์แบรนด์หนึ่ง เจ้าของเลย บอกป๊อป กูไปด้วย แต่กูจะบิน Business Class เต็มที่พี่ ถ้า Business Class พี่บินพี่จ่ายเองแสนห้านะ เพราะป๊อปไม่จ่ายนะ โอเคนะพี่นะ พี่จ่ายเองนะ ผมย้ำแบบนี้ว่า ผมขอที่ ยี่สิบห้า คนก่อน เอ้ย ยี่สิบสี่ รวมผมด้วยเป็น ยี่สิบห้า นะครับ ทริปนี้จะปิดที่ ยี่สิบห้า คนก่อนนะครับ และผมบอกเลยว่าโปรแกรมพี่จอร์จเจ้าของบริษัท Dream Destination Tour ส่งให้ผมตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งหลัง Sport Corner ผมส่งหาทุกท่าน ห้าสิบสี่ คนเรียบร้อย มีคนส่งชื่อมาจองแล้ว แปด คน ทางทัวร์บอกแบบนี้ว่าราคามันต่ำกว่าทุนมากมันต่ำกว่าราคาตลาดมากๆเราจะ วัดโดยการบางคนถามแล้วยังไงต่อคะ step ต่อไปจะยังไงดิฉันจะได้ไปใช่ไหม ทัวร์บอกว่าขอแบบนี้นะครับก็คือใครจ่ายมัดจำก่อน ถือว่า ได้รับหนึ่งสิทธิ์ บางคนมาครอบครัวละสามคนสี่คนไม่เป็นไรครับใครมาก่อนได้ก่อน นะครับรีบไลน์มาได้เลยที่ ป๊อปวีระพลตรงนี้ผมขอยี่สิบสี่คนก่อนนะรวมผมเป็นยี่สิบห้า เพราะว่ามากกว่านี้ผมเข้าเนื้อเยอะมากไม่ไหว นะครับไม่นั้นถ้าผมจ่ายให้คุณหัวละหมื่นผมต้องจ่าย สองแสนห้าหมื่น สองแสนสี่หมื่น อ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นเอาแบบนี้ก่อนแล้วกัน นะครับก็คือใครมัดจำก่อนได้ก่อนทีเนี้ยไอ้เรื่องเงินเนี่ยผมเจรจากับ บริษัททัวร์เพื่อนผมให้แล้วว่าเฮ้ยพี่ผมขอแบบนี้ได้ไหมก็คือบางคนเขาต้องใช้ตังค์นะ เราไม่ได้มีตังค์กันทุกคน ผมขอว่าให้แบ่งจ่ายแบบไม่ชาร์จเขาแต่ว่าใช้เป็นเงินสดก็คือเงินสดเนี่ยเราต้องเอาไปจอง เอ่อตั๋วบอลแล้วก็ ค่าเครื่องบิน นะครับผมให้คุณจ่ายได้สี่งวดครับโดยที่ คุณไม่เสียค่าดอกเบี้ยนะครับก็คือจ่ายเดือน สิบเอ็ด เดือนธันวาคมงวดที่สองงวดที่สามเดือนมกราคม และงวดที่สี่เดือนกุมภาพันธ์งวดละ สองหมื่นห้าพัน โดยที่ ไม่มีค่าใช้จ่าย เรื่องดอกเบี้ยใดๆทั้งสิ้น นี่คือแบบที่สุดของที่สุดแล้วแล้วที่นั่ง คุณผู้ชมครับ ตอนแรกจะเอาหลังโกให้แต่ว่าคิดไปคิดมาเอาไหนๆไปแล้วไม่อยากให้ดูหลังโกเดี๋ยวคนไทยไม่ชินเนี่ยผมจอง long lower และน่าจะเป็นเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน stand นะครับ แต่จะได้ตรงกลางไหมอันนี้ไม่รับปากเลยนะครับแต่คุณได้นั่ง long lower แน่นอนก็คือที่นั่ง มองซ้ายมองขวาไม่ใช่หลังโก มีพี่คนหนึ่งบอกทำได้ไงขาดทุนขาดทุนไง อยากทำให้ไงไลน์มาหายี่สิบสี่คนใครมัดจำก่อนได้ก่อนขอบคุณมากครับ วันนี้พิเศษหน่อยครับผมขอเปลี่ยนช่วงรายการ ไอ้พวก Big News ข่าวใหญ่ทั้งหลายแหล่ไปไว้ในช่วงท้ายเพราะว่าช่วงแรกเคลียร์เรื่องทัวร์จบแล้ว ขอพูดเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดก่อนเพราะว่ามันบิ๊กเหลือเกินนะครับเดี๋ยวจะลำดับเหตุการณ์ค่อยๆให้ฟังกันเผื่อใครตามดราม่านี้ไม่ทันก็ง่ายๆมันมาจากการที่คริสเตียโนโรนัลโด ออกไปจากสนามก่อนที่เกมจะจบลงในนัดที่แมนยูชนะสเปอร์สองประตูต่อศูนย์ในนาทีที่แปดสิบเก้าหลังจากนั้นเทนฮากก็ให้สัมภาษณ์ใน Amazon Prime ว่าเดี๋ยวผมจะจัดการในวันรุ่งขึ้น วันนี้ขอฉลองก่อนนะครับเมื่อคืนนี้ ทาง แมนยู ดอท คอม ก็ได้มีการประกาศ statement อย่างเป็นทางการนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าค่อนข้างรุนแรงมากนะครับ เอาจริงๆครับวิธีการจัดการของโรนัลโดมีแบบหลายอย่างนะครับ คืออาจจะ หายไปเลยในเกมที่เจอกับเชลซีก็ได้ สมมติว่าเจอกับสิงห์บลูในวันพรุ่งนี้ตอนห้าทุ่มครึ่ง ก็ไม่มีชื่อโรนัลโดอยู่ทั้งม้านั่งสำรองแล้วก็ตัวจริงเลย ก็แกล้งทำเป็นเนียนๆจริงๆก็คือ drop นั่นแหละ หรือว่าเอริกเทนฮากออกมาให้ปากคำว่าผมได้คุยกับ ซี อาร์ เซเว่น แล้วและเขาสัญญาว่าเขาจะไม่ทำอีกมันมาในมุกนี้ก็ได้ก็คือละมุนละม่อม แต่อันนี้คือ no mercy เลยครับ การประกาศโดยที่ให้สโมสรออกแถลงการ statement เนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะครับ แถลง statement นี่มันต้องระดับประมาณปลดโค้ช เอ่อยินดีต้อนรับนักเตะใหม่อะไรแบบนี้โอ้โหอันนี้คือโรนัลโดก็โดนดัดนิสัยค่อนข้างรุนแรงทีเดียวนะครับคือสโมสรก็ประกาศว่าคริสเตียโนโรนัลโดจะไม่มีส่วนร่วมในเกมที่เจอกับเชลซี ส่วนคนอื่นก็จะโฟกัสเพื่อการแข่งขันต่อไปไม่มีการตำหนิใดๆทั้งสิ้นแต่ก็รู้ กันว่ามันคือการลงโทษลงทัณฑ์ ถูกไหมครับ หลังจากนั้นที่สโมสรออกมาประกาศแบบนี้ก็คนก็เล่นข่าวแต่ว่าโดนโดโดแล้วโดแล้ว ไม่มีชื่ออยู่ในทีมที่ต้องเดินทางไปลอนดอนกับเชลซีอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อแน่นอนก็คือไปอยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์ต่อไม่ได้เดิน ทางมากับทีมที่ลงใต้ ซี อาร์ เซเว่น ก็ขยับ reaction ทันทีโพสต์ลงไปในโซเชียลมีเดียของตัวเองยาวเหยียด ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook Twitter ข้อความ ที่ทุกคนอ่านก็คือเขาประกาศว่า ตัวของเขาเองเนี่ย พยายามจะ keep ความเป็น professional เขาให้ความเคารพกับเพื่อนร่วมทีมโค้ช แล้วก็ทุกๆคนตลอดการที่เขาเป็นนักฟุตบอล ยี่สิบ ปี เขาพยายามจะเซต ความเป็นตัวอย่างให้กับเด็กเยาวชน แต่บางครั้ง อารมณ์ the heat heat คือแบบอารมณ์มาชั่ววูบ มาทำให้บางอย่างมัน ไม่ได้ออกมาดีที่สุด คือโอ้โหข้อความมันอ่านแล้วแบบนึกว่าอ่านนิยาย สุดท้ายแล้วเขาบอกว่า เขาตั้งเป้าจะซ้อมหนักต่อไป และเดี๋ยวเราจะกลับมาเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยกันเองอีกครั้งในเร็วๆนี้ คนอ่านคุณรู้ไหมเดลี่เมลพาดหัวดี เอ้ยไม่ใช่เดลี่เมลมิลเลอร์พาดหัวดีมากนะครับ เขาใช้คำว่า it seems so difficult to say sorry คือแบบ มันยากมากหรือที่จะพูดคำว่าขอโทษ วันนี้คนไทยด้วยกันเองก็เลยเอาไปตั้งกันขำๆว่าขอโทษที่ไม่ขอโทษ อันนี้ผมไม่ได้พูดนะ เพราะผมไม่ได้ติดอะไร เพราะผมรู้นิสัยอยู่แล้ว แต่อันนี้มันก็เป็นหลายๆคนที่พูดได้ฟังว่าพี่มันขอโทษแต่มันไม่มีขอโทษเลยเนอะมันไม่มีคำว่า sorry ไม่มีคำว่า apologies ไม่มี apologize อะไรพวกนี้เลย นะครับ แต่ก็มีเครื่องหมายยกมือไหว้นะ อันนั้นก็แสดงออกได้ คนอาจจะขอทวงคำว่า sorry อะไรประมาณนี้แต่ไม่มี นะครับ คนก็เลยวิจารณ์โรนัลโด้หนักขึ้นไปอีกว่า โอ้โห มันยังไงวะเนี่ย ถามว่าอะไรที่ทำให้เป็นฟางเส้นสุดท้ายที่โรนัลโด้หงุดหงิดแล้วเดินกลับไปห้องแต่งตัว ไม่แน่ใจผมพูดที่นี่หรือยัง ก็คือผมมองว่า ตอนที่แม็กโทมิเนลงสนาม เขายังเฉยๆ อิเล็กเซนลงสนาม แล้วพอเป็นอองโตนี่อิลังกาลงสนามเนี่ยเขาคงมีความรู้สึกว่า แม้กระทั่งอีลันกาเขายังต้องลง หลังไอเด็กคนนี้เลยหรือ แต่ว่าเทนฮากไม่ได้เปลี่ยนเพราะอีลันกาเก่งกว่าโรนัลโดแต่เขาเปลี่ยนลงไปเพื่อที่จะให้ดาวรุ่งมันไปวิ่งไล่บอลเพราะเอาจริงๆถ้าหากดวงสเปอร์ยิงไล่มันเป็น สองหนึ่ง มันมีโอกาสเป็น สองสอง ทุกเมื่อสถานการณ์มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์มัน depend on situation และ situation นั้นมันขึ้นอยู่กับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่บนหัวทุกคน แม้ว่าแม้แต่เฟอร์กี้ก็นั่งต่ำกว่าคำว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่หรือโอเค stand อาจจะใกล้ๆกันคือเซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน stand แต่ความเป็นจริงก็คือทุกคนมันต้องอยู่ต่ำกว่าองค์กร โมโหอะไรหงุดหงิดอะไร ในขณะที่อีกกระแสหนึ่งอันนี้มาจาก สื่ออังกฤษเขาบอกว่าอีกมุมเลยคือจริงๆอ่ะจะได้ลงสนามนะ เทนฮากตัดสินใจเขาให้เขาลงพร้อมกับอีเล็กเซนแต่กลับเป็น ซี อาร์ เซเว่น ต่างหากที่ปฏิเสธการลงเล่นสามนาทีสุดท้าย นั่นคือสิ่งที่เขา ไม่ลงและก็เดินออกไปหลังจากที่อีลันกาลงมาแทนคือตอนแรกอ่ะเปลี่ยนสกอตเสร็จจะเอาอีเล็กเซนลงคู่โรนโดนาทีแปดสิบเจ็ด ซึ่งในมุมมองของนักเตะระดับโลกเขามองว่าโอ้โหสามนาทีส่งไปถ่วงเวลาผมไม่ได้มีค่าแค่นั้น ผมไม่ลง เทนฮากก็เลยต้องเอาอีลันกา กับอีเล็กเซนลงสนามแทน ซี อาร์ เซเว่น อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่บอกว่าไม่ใช่ไม่ให้ลงสนามนะ แต่ให้ลงสามนาทีสุดท้าย แล้วเจ้าตัวปฏิเสธ ไม่เล่น นะครับมันก็เป็นสองมุมซึ่งทั้งสองมุมเนี่ยมันก็แสดงความเป็น unprofessional ด้วยกันทั้งสิ้นถูกไหมฮะถ้าเราพูดกันตามเนื้อผ้าคือคุณอย่าไปรักซะจนตาบอดนะครับแฟนถ้าหากมันนอกใจ มันก็คือคนที่นอกใจ ต่อให้รักแค่ไหนก็คือการทำผิดจะให้โอกาสไหมมันอยู่ที่คุณ ถูกไหมครับแต่มันคือการที่ทำผิด ลูกต่อให้คุณรักลูกแค่ไหนคุณยอมตายแทนลูกได้ ถ้าลูกมัน ไปต่อยคนอื่นมันโดดเรียนก็คือความผิด ก็ต้องสอนมันก็ต้องตีมันต้องดัดนิสัยมันไม่ใช่บอกถูกแล้วลูกต่อยได้เยี่ยม กระโดดกำแพงหนีโรงเรียนได้ยอดเยี่ยม วันหลังไม่ต้องเข้าห้องเรียนอย่างนี้มันก็ไม่เท่ากับส่งเสริมการทำผิดเหรอ ฮะผมยังเห็นอีกหลายๆคนที่บอกว่าโอ้ก็เพราะว่าเขามี passion เพราะว่าเขาไม่ได้ลงสนามแล้วเขาหงุดหงิดเพราะเขาเป็นผู้ชนะ โอ้โห แบบนี้นี่อ้างแบบนะ เขาเรียกว่าอะไร ถูสีข้างนะครับถ้าไม่เข้าใจว่าการอดทนเป็นไงปรึกษาซลาตันอิบราฮิโมวิชได้นะอายุขนาดนี้ นะครับวันนี้ผมขออภัยที่ผมพูดตรงๆเลยแล้วกัน แล้วมันเอาจริงๆมันหายากนะ ดูฟุตบอลมาสาม สามสิบปีผมไม่ค่อยเจอนะใครที่มานั่งหัวเสียวันที่ทีมชนะในบิ๊กแมตช์ไม่มี เพราะในขณะที่เพื่อนเขากำลังแบบโอ้ยวันนี้มึงสุดยอดมาก เฟร็ดวันนี้มึงวิ่งยอดเยี่ยมมากคาเซมิโร่ดักทางได้อย่างดีเยี่ยมบรูโน่มันต้องอย่างนี้ดิวะเอออันโทนี่วันนี้เลี้ยงดีรู้จัก ฉีกตัวตัวบ้างซานโชวันนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะ นัดหน้าต้องดีกว่านี้แรดฟอร์ดมึงยิงบอลเบาๆเป็นไหม มึงจะยิงให้มือโกมันหักเหรอดาโลลอยนะเมื่อกี้คือทุกคนกำลังอยู่ในอารมณ์แบบช่วยกัน ทีมนี่ this is the team วาราน ลิซานโดแบบนี้นะนัดเจอเชลซี สิ่งที่คนที่เป็นรุ่นพี่ที่เป็นตำนานต้องทำคืออะไรจบเกมวิ่งลงไปเลยไปอกไอ้บูโน่ well done best captain ไปชกไอเดเฮอาเยี่ยมมาก ลุคชอมึงเจ๋ง ทำหน้าที่เป็นรุ่นพี่ที่ดีตีไหล่คนนู้นคนนี้ อันโทนี่ แบบนี้ เดี๋ยวพี่สอน trick ใหม่มึงเลี้ยงเมื่อกี้หลบเบลิสิตดีแล้วเอาแบบนี้นะแบบนี้มีบางจังหวะล็อกมาทางซ้ายบ้าง คือทีมคือทำเพื่อผลชนะเพื่อสามคะแนน แต่ไม่ใช่คิดถึงตัวเอง น้อยมากๆที่จะมีหงุดหงิดอะไรเอาตรงๆคือหงุดหงิดอะไรทีมชนะสเปอร์ซึ่งฟอร์มเยี่ยมมาก รักษาคลีนชีทจี้เชลซีเหลือหนึ่งคะแนน ได้ดูตารางคะแนนบ้างไหมหรือว่าวันๆดูแต่ ไอ้ใครเป็นดาวซันโวหรือว่าวันๆดูแต่สถิติว่า จะตามเมสซี่กี่ลูก ด่าแล้วก็หงุดหงิด แล้วเอาจริงๆนะ คือไม่ใช่แค่เดินกลับไปนะเว้ย แต่ความเป็นจริงคือเดิน ไป เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวจากชุดซ้อมมาเป็นชุดแฟชั่นแล้วก็สตาร์ทรถ กลับบ้านหาเมียเลย ได้เหรอวะ ในในขณะที่เพื่อนร่วมทีม โอ้ยคุณรู้เปล่าคุณดูฟุตบอลนะครับอาจจะรู้สึกว่าบอลจบปุ๊บคุณเปลี่ยนช่องคุณนั่งกินกาแฟ นั่งกินข้าวกินไอติมเข้านอนแต่หลังจากที่บอลจบนะครับนักฟุตบอลไม่ได้จบแค่นี้นะฮะโดยเฉพาะคนที่เป็นแบบ ผู้นำอ่ะพวกกัปตันอ่ะมันต้องให้สัมภาษณ์นานนะครับ และอย่างไอ้ กุนซือเนี่ยคือหน้าที่เขานานมากเลยนะครับเขาต้องให้สัมภาษณ์สื่อหลักอย่าง Sky Sports เสร็จปุ๊บอ่ะต้องมาให้สัมภาษณ์ เอ็ม ยู ที วี ให้สัมภาษณ์ เอ็ม ยู ที วี เสร็จต้องไป แถลงหลังเกมอีกแถลงหลังเกม ซี พี บี ซี บางทีเทิร์นไปออก Match of the Day คือกว่ามันจะได้นั่งหลังแมตช์อ่ะโคตรนานผมว่ามีเป็นชั่วโมงนักเตะมันก็ต้องมานั่งสัมภาษณ์มันเป็นหน้าที่ คือพี่เดินออกไปจากสนามโอลด์ทราฟอร์ดพี่เห็น คนมาขอลายเซ็น มันคือ job you on duty อยู่คือมึงก็มีหน้าที่ที่ต้องแจกลายเซ็นเด็กๆเพราะว่าเด็กพวกนี้เสียตังค่าตั๋วมาดูมึงเหมือนที่เฟอร์กี้สอนไง เอฟล่าเคยเล่าให้ฟังว่า วันนั้นซ้อมเหนื่อยแล้วทุกคนเดินขึ้นรถบัสหมดเลย เฟอร์กี้ยืนแจกลายเซ็นอยู่คนเดียวมือระวิงเลยแจกใส่ผ้าพันคอ แจกใส่หมวก แจกใส่เสื้อเซ็นเหนื่อยเลยสามสิบนาทีทุกคนเหนื่อยจากการซ้อมเฟอร์กี้ขึ้นมาเฟอร์กี้ไล่ด่าทุกคนเลย พวกมึงคิดว่าพวกมึงเป็นใครวะ มึงโด่งดังมาจากไหนแฟนบอลเขารอขอลายเซ็นอยู่ทำไมไม่ไปทำหน้าที่ คิดว่าเหนื่อยแค่นี้เหนื่อยเหรอ มันคือจ็อบที่ต้องทำหรือเปล่าแล้วไอ้พวกนี้เขาเสียตังค์มาคือลูกค้าพวกมึงทำไมมึงไม่ทำไม่มาทำหน้าที่แล้วให้ยืนแจกอยู่คนเดียวเอฟล่าบอกเฟอร์กี้ด่ายับนะครับเพราะมันคือ มันคือหนึ่งใน job description ของคุณ อันนี้คือสตาร์ทรถออกไปเลยในขณะที่เพื่อน <laughs> ต้องทำงานอยู่ ได้เฮได้ซึ่งจริงๆมันต้องมันต้องมา warm down มันต้องมาแก้เกมกันว่าเฮ้ย วันนี้เราเหมือนกับ ไปทำภารกิจอะไรเหมือนทำรายการทีวีเสร็จปุ๊บเราต้องมา post production ว่าเฮ้ยวันนี้ไอ้ตรงนี้ไม่ค่อย work นะมาติวกันหลังเกมเดี๋ยววันนัดต่อไปเชลซีจะยังไงคือทุกคนทำเพื่อทีม ฟุตบอลมันไม่ใช่เทนเทนนิสยังเป็นทีมเลยนะยังมีทีมโค้ช ไม่ใช่กีฬาประเภทเดี่ยว เห็นแล้วก็หงุดหงิดเล่าตรงๆนะวิจารณ์กันตรงๆว่าการทำแบบเนี้ยออกไปเนี่ยก็ไม่เป็นผลดีกับตัวเองนะเพราะอะไรเพราะถ้าเราพูดตรงๆว่ามกราคมที่สมมติอยากย้าย ทีมที่มีโอกาสในการซื้อตัวเขาเนี่ย เบอร์หนึ่งในในมุมมองผมยังคงเป็นเชลซีนะครับเหตุผลเพราะว่า มันมีประธานสโมสรที่บ้าในอยากการเอาในการเอาซุปเปอร์สตาร์มาอยู่ในทีมอยากให้ขายเสื้อได้ และเกรแฮมพอตเตอร์เนี่ยมันไม่กล้าขัดเหมือนทูเคิลหรอกถ้าหากไอ้ท็อปโบลี่มันบ้าๆอยากดึงโรนัลโดไปอยู่ที่สแตมฟอร์ดบริดจริงๆเพื่อสร้างชื่อเสียงพอตเตอร์มันก็ต้องยอมถามว่าวันเนี้ยถ้าหากประชุมกันและแกรแฮมพอตเตอร์บอกว่า look at him he's like that how can I control him ผมจะคุมโรนัลโดยังไง แล้วท็อปโบลี่สมมติท็อปโบลี่มันเห็นมันไม่บ้าจี้มันก็บอกเออโอเคเราก็ต้องยอมเพราะมันแสดงให้ออกตลอดแสดงออกตลอดเวลาทุกอย่างอ่ะมันมีผลเสียกับตัวเองหมดอ่ะ และอย่างเอริกเทนฮากนี่ที่ได้รับ เขากล้าหันเลยเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ได้มีความผูกพันอะไรกับโรนัลโดนะครับอย่างโซชาโอเครับคำสั่งป๋ามาให้ซื้อ เอ้ยปล่อยมันไปแมนซิตี้ไม่ได้นะอ่ะเอาเข้ามาแล้วโซชาก็เป็นรุ่นพี่ของเขาการจะทำอะไรมันก็เหมือนทำน้องตัวเองอ่ะมันก็แบบมันมีนิดนึงอ่ะ สองพันหกมันยังทันกันอยู่แต่เทนฮากนี่ ฮู้เขาไม่มีความสัมพันธ์อะไรกับ ซี อาร์ เซเว่น เลย ถูกไหมครับไม่เคยคุมทีมด้วยกันไม่เคยเจอกันมาถึงก็เห็นปัญหาอยู่ก็ต้องจัดการ แล้วล่าสุดก็ไปซ้อมกับ ยู ยี่สิบเอ็ด แล้วแต่ไอ้ซ้อมกับ ยู ยี่สิบเอ็ด ไม่แปลกนะครับคือในเมื่อโดนหั่นชื่อ ไม่เจ็บก็ต้องมาซ้อมซ้อมก็ซ้อมกับรุ่นน้องจริงๆอ่ะอยู่ที่ไหนทำตัวให้มีประโยชน์นะคุณลองคิดดูนะเด็กๆ ยู ยี่สิบเอ็ด ได้เห็นคริสเตียโนโรนัลโดโชว์สเต็ปเท้าในสนามซ้อมเนี่ยมันมีแต่แรงบันดาลใจคุณกลับมาเป็นคนเดิมดีกว่า นะครับอ่ะคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกัน นะครับเออลืมเลยว่าคลิปในวันนี้นะครับเรามีสปอนเซอร์นะครับสนับสนุนโดย เอ ที เค จากบริษัท Inter Premium Outlet นะครับเป็นตัวของ Hip Biotech นะครับซึ่ง ก็ สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับในราคาเพียงชุดละยี่สิบเจ็ดบาทนะครับกล่องหนึ่งมีห้าร้อยอ่ากล่องหนึ่งมียี่สิบชุดห้าร้อยสี่สิบบาทแต่อันนี้ต้อง สั่งสองกล่องถึงส่งฟรี และถ้าสั่งยกกล่องนะครับมันจะมียี่สิบชุด ของ Hip Biotech นะครับอันนี้ตรวจจมูกจริงแหย่คอก็ได้จะได้ฟรีแมส เค เอฟ เก้าสิบสี่ ที่ผมใส่อยู่เนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ย อันเนี้ย ที่มันจะครอบปากครอบจมูกแบบเนี้ย อันนี้คือได้ของแถมจากบริษัท Inter Premium Outlet ไปทันทีหลังจากที่สั่ง เอ ที เค กล่องหนึ่งห้าร้อยสี่สิบบาทมียี่สิบชุดก็จะได้แมสฟรีไลน์ไปหาได้เลยที่ ไลน์ แอท ไอ พี โอ แปด ตรงนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าวันนี้ขอโยกหน่อยใครที่อยากตามข่าวเรื่องสตีเวนเจอราร์ดโดนไล่ออก แล้วอาร์เซนอลชนะ พี เอส วี ไปติดตามได้ในช่วง Big News ครับ อ่ะหลังจากคุยเรื่องเครียดๆไปเยอะนะครับวันนี้ขอยก Big News ครับมาอยู่ในช่วงสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับเผื่อหลายคนไม่ได้อยากรู้แค่คริสเตียโนโรนัลโดก็ให้ทราบเอาไว้ว่าสตีเวนเจอราร์ดโดนไล่ออกจากกุนซือแอสตันวิลล่าเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ตอนแรกเขียน เส้นตายไว้สองนัดเจอกับฟูลแลมกับเบรนท์ฟอร์ดไม่ต้องรอนัดที่สองไปเลยเมื่อคืนนี้แพ้ฟูลแลม สามศูนย์ อุตส่าห์มีข่าวว่าบอร์ดบริหารบอกยังไงก็ยังให้คุมต่อนั่นเป็น fake news เรียบร้อย ยับพังไปแล้วครับสตีเวนเจอราร์ด ถามว่าทำไมผมว่าโดนจับทางได้กุนซืออายุน้อยๆอย่างแลมพาร์ดตอนคุมเชลซีแล้วโดนไล่ออกมาจำได้ไหมแล้วก็คุมเอเวอร์ตันยังโชคดีที่ไม่ตกชั้นโดนจับทางได้ทั้งสิ้น ผมไม่ได้บอกว่าเขาไม่มีแผน B นะครับผมเชื่อว่าเขามีแผนหนึ่งแผนสองแต่พอแผนสามแผนสี่เนี่ยมันไปไม่ได้แล้วระเบิดเวลาจริงๆไงทอรอนมิงเนี่ยโอ้แต่ละเกมพลาดเยอะจริงๆนะครับก็โดนไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าอายุเองน้อยต้องขลุกขลักเยอะนะครับคงเจอเยอะพอสมควรส่วนเมื่อคืนนี้อาร์เซนอลชนะ พี เอส วี หนึ่งศูนย์ นะครับ พี เอส วี เล่นดีนะของฟานิสรอยอ่ะ นะครับแต่มาร์ตินคีโอนบอกไม่น่าเชื่อว่าวันนี้แฟนอาร์เซนอลจะกลับมารักกรานิตชาก้าได้อีกครั้งหนึ่งเป็นคนยิงอาร์เซนอลนี่ชนะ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 มีแพ้เกมหนึ่งกับแมนยูไนเต็ดแล้วชนะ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 คือจะไม่คิดสะดุดบ้างเลยนะครับปืนใหญ่สุดยอดจริงๆ นะครับในขณะที่บาร์เซโลนาครับเมื่อคืนนี้ผมนั่งดู ผมให้กำลังใจชาบี้เอนันเดสนะผมเข้าใจว่าบาร์ซ่ามันอยู่ในอารมณ์ประมาณบ้านเป็นหนี้อ่ะ แต่อยากให้ให้เวลาชาบี้จริงๆแม้ว่าสุดท้ายเขาจะตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีกนะผมว่ามัน work ว่ะ โอ้โหแล้วเลวานเนี่ยเล่นโคตรโหดเลยกับกาบีนะครับชนะบียาร์เรอัลสามประตูต่อศูนย์ผมไม่แน่ใจแฟนบาร์ซ่าคิดอย่างไรถ้ามุมมองผม ถ้าไม่หนักจนเกินไปให้โอกาสชาบี้เขาเหอะให้เขาลองพิสูจน์ตัวเองผมว่าเขามานะครับส่วนคนที่จะไปเนี่ยก็คือคอนเต้ครับวันนี้มีการแฉงเกิดขึ้นว่าทำไมคอนเต้ถึงไม่ยอมต่อสัญญากับสเปอร์ทีสักทีทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเหลือสัญญาแค่ปีเดียว มีกระแสออกมาบอกว่าจริงๆแล้วคอนเต้อยากย้ายออกจากท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งเป็นลูกโซ่แน่นอนนะครับถ้าคอนเต้ไม่อยู่เพราะว่าทางฝั่งของ แฮร์รี่เคนก็รอไปอยู่ถ้าหากเขามีกุนซือที่ เขาไม่ได้สนใจเขาไปแน่นอนนะครับนี่ก็คือ Big News ที่ไม่อยากให้พลาด ในวันนี้นะครับอ่ะช่วงสุดท้ายคุณผู้ชมอย่าลืมครับว่าวันนี้ มีผ้าพันคอของพอสโกผืนนี้ผมหยิบก่อน ตอนนี้นะครับผ้าพันคอพอสโกเนี่ยคือเหลือสามผืนสุดท้าย นะครับ ผืนละเก้าร้อยบาทแต่ว่ามันมีผืนที่ เป็นผืนโชว์อันนี้ที่ผมไว้โชว์ตลอดเนี่ย เหลือผืนเดียวอ่ะใบขึ้น insert มาดูนะพอสโกที่เราเคยถ่าย
ได้ได้เดี๋ยวเรียนให้
นี่นะครับผืนละเก้าร้อยบาทนะครับแต่ถ้าใครไม่ถือ อยากจะได้เอาผืนโชว์ไปตรงนี้ ไม่มีกล่องให้อันนี้แปดร้อยบาทลดให้หนึ่งร้อยบาทก็ไลน์มาหาได้เลยที่ ป๊อปวีระพลตรงนี้นะครับในขณะที่คนนี้ก็ขายดีครับผ้าพันคอของเอริกเทนฮากนะครับอ่าเอาเทนฮากกับชไมเคิลให้ได้ดู เทนฮากกับชไมเคิลนะครับมาพร้อมๆกันนะครับคนหนึ่ง legend อีกคนหนึ่งก็เป็นกุนซือของเราในปัจจุบัน ผ้าพันคอของกุนซือของเรานะครับเอริกเทนฮากตรงนี้ นะครับผืนละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท คนที่จะไปอังกฤษก็ซื้อๆเตรียมเอาไว้นะครับจะได้ มีของเอาไว้ไปดูบอลแล้วก็ผ้าพันคอของปีเตอร์ชไมเคิล อันนี้เก้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็มีอีเล็กเซนด้วย หนึ่งพัน บาททั้งหมดเลยครับผม ป๊อปวีระพลตรงนี้อย่าลืมเรื่องทัวร์นะครับ ครบยี่สิบห้าคนปิดรับทันทีเพราะว่ามันราคาต่ำกว่าตลาดเยอะมากๆเดี๋ยวจะทำให้ตลาด ของทัวร์มันปั่นป่วนซะเปล่าๆนะครับใครอยาก ไปนะครับรีบจองโดยด่วนเพราะตอนนี้มันมาเยอะมากๆแล้วรับไม่ไหวแล้ว แล้วก็จะ ชี้วัดคนที่ได้ที่นั่งแน่ๆที่ราคาที่เงินจองไม่ใช่ที่ราคาจองเธอถ้าจอง สองหมื่นห้าพัน นี่คือคุณได้ไปแน่นอนจองให้หนึ่งที่นะครับอ่ะลองไลน์หาผมได้ถ้าผมว่างผมจะตอบเอง นะครับแล้วผมจะให้บริษัททัวร์ โทรไปให้บริการ ตรงนี้ได้เลยประมาณนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ในวันเสาร์มีฟุตบอลเตะกันเยอะมากๆแมนยูเจอกับเชลซีเดี๋ยวเออมันเตะดึกเนี่ยมีโอกาสไลฟ์ได้ที่บ้านเจอกันบ๊ายบาย